มากันถึงเรื่องของดาราเบี้ยวงานกันบ้าง <laughs> นะครับก็ยังต้องมาอัปเดตกันนะครับในเรื่องของคุณปีเตอร์ครอปไดเรนโดครับ อ่ะนะครับก็นับว่า ข่าวนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของที่พระเอกปากกว้างปีเตอร์ครอปไดเรนโดนะฮะสร้างวีรกรรมนะครับไม่ว่าจะกับผู้จัดละครหรือว่า organize ต่างๆนะครับให้เมาส์กันว่าอ่ะชอบเบี้ยวงานไม่ว่าจะเป็นอีเวนท์ทิ้งกองละครสารพัดอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานจ้างงานเพื่อนหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับภายใต้งานนี้เนี่ยปีเตอร์ต้องร่วมพูดคุยบนเวทีนะครับทาง Organize เองเนี่ยก็ใช้ความพยายามนะครับก่อนเริ่มงานถึง สอง วันติดต่อไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับและเป็นอย่างที่คิดนะครับซุปตาเทวดาก็หายสาบสูญไร้ล่องรอยครับ
ล่าสุดที่ ยี่สิบเก้า เมษายนงานฮาเล่ที่เอ่อเขาเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าปีเตอร์เนี่ยเปรียบเสมือน
อืม
brand ambassador ของฮาเล่ยังไงงานนี้ก็คงต้องมา
ครับ
แต่คำตอบที่ได้รับจากทีม พี อาร์ และเจ้าของร้านคือ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงเวลางานก็ยังติดต่อไม่ได้ เผยนะคะบอกว่าแต่ก่อนถ้าเป็นงานของฮาเล่ไม่ว่าจะเช้าแค่ไหน เขาก็ไม่เคยปฏิเสธ แต่ก็เพิ่งจะมาได้ยินข่าวเรื่องของการเบี้ยวเอาพักหลังๆนี้ โดยส่วนตัวทางฮาเล่มี contact ที่ดีกันมาโดยตลอด จะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่นะคะว่าทางเจ้าของงานก็ไม่อยากให้มีปัญหา เพราะในอนาคตก็ยังต้องร่วมงานกันอีก โดยคนสนิทบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงจำศีล ปีเตอร์ก็เลยไม่อยากจะออกไปไหนค่ะ แม้งานนี้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของงาน เพราะว่าเป็นการเชิญมาเป็นแขกเท่านั้น แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นแม้แต่เงาค่ะ
อืม
เออจะใช้คำว่าปลดเลยแล้วกันครับก็ก็จริงนะครับคือตอนนี้เรามีการ เปลี่ยนตัวพระเอกอยู่ครับก็ตามข่าวนั่นแหละครับคือวางคิวไว้แล้วแล้วเสร็จแล้วถึงเวลาเอ่อวันที่ต้องถ่ายทำแล้วเขาเขาไม่มา
งานวันนี้ก็โทรมาเช็คหลายครั้งมาก ก็ พี อาร์ ก็บอกว่าอาจจะมา ห้าสิบห้าสิบ ทั้งที่เขาเป็นเหมือนแบบว่าพรีเซนเตอร์ของงานนี้เป็นเจ้าของของงานนี้แต่ก็แบบไม่มาก็คือนี่ก็คือต้องรออีก แต่บอกก็ให้กลับแล้วค่ะ คือมันเสียเวลาพอรอเหมือนรอก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ ก็คือรอนานกลับไปบอกก็ว่าอีกไม่ได้ข่าว
คือเมื่อวานซึ่งเป็นงานที่เทอร์มินอลแล้วแบบเขาบอกว่าจะมาแต่ว่าก็ไม่มา ทางที่เป็นงานจ้างเขาก็ยังไม่มาเลย ส่วนวันนี้นะคะ อันนี้เป็นงานที่แบบ ambassador ของฮาเล่ซึ่งตามหลักการแล้วเขาต้องมาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มา ตอนแรกเขาก็บอกว่าแบบน่าจะมาค่ะ แต่ว่ามันก็น่าจะใช่ไหมคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าสรุปก็ไม่มาก็ไม่ได้ข่าว
นะครับฟังความคิดเห็นจากนักข่าวก็อาจจะดูเข้าข้างกันเกินไปนะครับเราเลยขอฟังความในใจของคนในวงการบันเทิงที่อยู่ในวงการเนี่ยมายาวนานนะครับอย่างคุณจ้าจ๋าพิมรตานะครับก็พูดอย่างเปิดอกแล้วครับบอกว่าบางทีดาราก็อาจจะมีความจำเป็นไม่มีใครที่อยากจะเบี้ยวงานหรอกครับ
บางทีเนี่ยเหตุผลก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราอาจจะต้องฟังบางทีอย่าเพิ่งไปตัดสินใครหรือตัดสินอะไรจากสถานการณ์หรือจากข่าวเพราะบางทีมันเกิดการตีความหรือบิดเบือนจากความจริงไปพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็เคยค่ะทำงานอยู่ในวงการนี้มาก็นานพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีระดับของของการ การไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ก็ก็มีระดับบางบางคนบางครั้งเนี่ยเราเขามีเหตุผลบางครั้งเราให้อภัยได้บางครั้งเราเข้าใจได้แต่บางครั้งถ้าเกิดว่ามันมากเนี่ยเราก็จะเลือกจะไม่ร่วมงานด้วยดีกว่าแต่เราก็จะไม่ไปว่าเขาหรือว่าไปตำหนิเขาเพราะบางครั้งเนี่ยเขาเองอาจจะรู้สึกผิดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปย้ำว่าเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งยิ่งเขาเรียกว่ากระจายรอยร้าวไปยังส่วนอื่นๆอีกบางทีเนี่ยเขาอาจจะอยากได้โอกาสในการปรับตัว